พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายความดวงรัตน์นะครับผมจากทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับพยานนะครับผมพยานคือบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์นะครับอาจจะเป็น พยานบอกเล่าและประจักษ์พยานนะครับผมพยานเหล่านี้แต่ถ้าในคดีแพ่งไม่มีปัญหาครับผมการนำพยานไปเขาเรียกว่าพยานนำนะครับผมการนำพยานเข้าไปสืบหรือว่าพยานหมายนะครับผมก็คือศาลเรียกพยาน นะครับผมให้ไปให้ถ้อยคำต่อศาลนะครับผมพยานเหล่านี้เป็นพยานในคดีแพ่งแต่ปัญหาก็คือพยานในคดีอาญาครับผมพยานในคดีอาญาคือพยานที่ถูกศาลนะครับผมเรียกเข้าไปเป็นพยานรู้เห็นการกระทำความผิดทางอาญาซึ่งคนร้ายหรือผู้ที่ทำความผิดอาญาที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญาแผ่นดินนะครับผมพยานเหล่านี้นะครับผมเมื่อให้ถ้อยคำต่อศาลแล้วเกิดความไม่สบายใจนะครับผมหรือว่า อาจจะได้รับการข่มขู่นะครับผม จากผู้มีอิทธิพลซึ่งกระทำความผิดทางอาญานะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียกว่า พยานนะครับผม สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพยานควรได้รับการคุ้มครองโดยพยานนะครับผมจึงมีการตรากฎหมายในระบบรัฐสภาเกิดขึ้น ในเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานนะครับ2546นะครับซึ่งหมายความว่าพยานหมายความว่านะครับบุคคลซึ่งจะมาให้ถ้อยคำหรือให้ข้อเท็จจริงต่อพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีนะครับผม คือเจ้าพนักงานตำรวจเจ้าพนักงานของรัฐนะครับผู้มีอำนาจสืบ สอบสวนคดีอาญาด้วยนะครับผม พนักงานผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญานะครับผมต่อศาล ดำเนินคดีอาญารวมทั้ง ผู้ชำนาญการพิเศษ ทั้งนี้มีให้หมายความรวมถึงจำเลยที่อ้างตนเป็นพยาน ใครที่อ้างตนเป็นพยานนะครับผมตามพรบนี้ไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับพยานต้องได้รับความปลอดภัยในร่างกายชีวิตทรัพย์สินเสรีภาพชื่อเสียงนะครับผม มาดูครับผมกรณีที่นะครับผมพยานแล้วไม่อาจได้รับความปลอดภัยนะครับเพราะนะครับเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจสืบสวนนะครับหรือพนักงานตำรวจสืบสวนนะครับผมในคดีอาญา หรือพนักงานสอบสวนนะครับผมพนักงานผู้มีอำนาจฟ้องคดีก็คือพนักงานอัยการหรือว่าศาลสำนักงานคุ้มครองพยานแล้วแต่กรณีนะครับผมจัดให้พยานนะครับอยู่ในการคุ้มครองตามที่เห็นสมควร หรือ ตามที่พยานหรือบุคคลอื่นนะครับ ผู้ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องร้องขอนะครับ ในกรณีที่จำเป็นนะครับบุคคลดังกล่าวขอให้ตำรวจพนักงานช่วยให้การคุ้มครองพยานได้ตามความจำเป็นนะครับผม ทั้งนี้ต้องได้รับความยินยอมจากพยานนะครับผม ก็หมายความว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพยานนะครับผมเห็นว่าพยานไม่รับความเป็นธรรม ขออภัยครับไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตร่างกายทรัพย์สินอนามัยนะครับผม ก็ขอให้การคุ้มครองพยานเกิดขึ้นนะครับผม ตำรวจนะครับมีอำนาจสืบสวนคดีอาญาอาจจะจัดให้พยานอยู่ในบ้าน ซึ่งไม่บอกใครอยู่กล่าวใครบ้านพักซึ่งอยู่ห่างไกลเมืองซึ่งจะเห็นว่า หากอยู่จัดให้อยู่ห่างไกลผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมีในท้องถิ่นนะครับผม เพราะเกรงว่าพยานนั้นจะได้รับอันตรายหรือเป็นการไปทำร้าย หรืออาจจะมีการฆ่าปิดปากประจักษ์พยานสำคัญนะครับผมตำรวจหรือเจ้าที่ของรัฐเกรงว่านะครับผมหากพยานคนนี้ตายหรือเสียชีวิตนะครับผม ซึ่งอาจจะไม่เป็นธรรมในสังคมและทำให้ มีผลต่อให้ผู้ต้องหานะครับผมรอดพ้นจากในคดีอาญาซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับผม ทางเจ้าที่ตำรวจก็จะจัดให้มีการคุ้มครองพยานเกิดขึ้นครับผม พอเห็นนี้นะครับผม การคุ้มครองพยาน ในส่วนนี้นะครับผม นอกจากพยานนะครับกรณีที่สามีภรรยาบุพการีผู้สืบสนาพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพยานนะครับผม ซึ่งมีผลต่อพยาน ไม่ได้รับความปลอดภัยนอกจากผู้มีอิทธิพลนะครับหรือผู้มีอำนาจบารมีอะไรต่างๆนะครับผมมาข่มขู่พยานนอกจากข่มขู่พยานไม่พอข่มขู่บุคคลใกล้ชิดนะครับผม บุคคลเหล่านี้ก็สามารถร้องขอนะครับผมให้ใช้มาตรการในการเพื่อความปลอดภัยแก่บุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับผม เพราะอย่างนี้นะครับผมจึง ให้ความรู้เกี่ยวกับ การที่พยานนะครับผมเป็นพยานในศาล แล้วถูกหมายคดีอาญาเรียกเขาเป็นพยานบุคคลเหล่านี้จึงสามารถร้องขอ ให้ตำรวจนะครับผม จัดให้มีมาตรการคุ้มครองตามพรบคุ้มครองพยานนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมพยานเมื่อเป็นพยานแล้วได้รับการคุ้มครอง ยังมีโอกาสได้รับค่าตอบแทนให้เป็นไปตามระเบียบที่กระทรวง ยุติธรรมกำหนดโดยความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังครับผม เพราะอย่างนี้นะครับใครเป็นพยานนะครับก็ไม่ต้องเกรงกลัวต่ออิทธิพลหรือ หากศาลหรือตำรวจขอความร่วมมือในการเบิกความเพื่อให้ทราบความจริงนะครับผม ว่ามีคนกระทำความผิดนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินเราก็สามารถขึ้นเบิกความเป็นพยานได้ถ้าเป็นประจักษ์พยานหรือรู้เห็นเหตุการณ์ ข้อ3หากไม่รับความปลอดภัยนะครับผมบุคคลใกล้ชิด หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่รับความปลอดภัยก็สามารถร้องขอให้เจ้าพนักงานตำรวจพนักงานสอบสวนพนักงานฟ้องคดีหรือศาลนะครับ ถือตามสมควรนะครับผมขอให้มีการคุ้มครองพยานตามพรบนี้ด้วยได้ครับผม เพราะก็เป็นความรู้ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังแล้ว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์นะครับ ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธ นะครับผมขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับผมทนายดวงรัตน์ในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ